ได้คู่จิ้นแห่งปี ปีนี้ได้
สามปีติดละ
สามปีติด
สามปีติด
อ่า
เฮ้ยซึ่งว้าวมาก
ปีแรกอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคู่จิ้น อันปีแรกใช้คำว่าอะไรฮะนั้น
ขวัญใจ
ขวัญใจ
ขวัญใ
มหาชน
มหาชน
จ
มหาชน
แต่ก็คือคู่จิ้นแหละ
อ่า
สามปีที่ได้ติดต่อกันมารู้สึกยังไงบ้างคะ
คู่กัน
ก็
โอ้ <laughs> ใช่
ก็ไม่คิดเนาะว่าแบบว่าจะเป็นแบบ
ทุกปีก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรา
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าทุกคนที่อยู่หน้าแพลตฟอร์มตรงนั้นน่ะก็เก่งหมดเลยแล้วก็ทุกคนมีความสามารถจริง
จริง
จริงเหรอ
แล้วคู่จิ้นก็เยอะหลายคู่ แต่ก็ได้แบบสามปีซ้อนเลย
จริง
เราว่าผลงานแต่ละคนนะมัน
ๆโหดอยู่โหดมาก
มันโหดอะแล้วเก่งอะทุกคนเก่งจริงอะ
นะ
ก็เลยแบบว่าโอ้ก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นพวกเรา
ได้ไป ครับแต่สุดท้ายพอได้ปึ๊บมานิวชอบ moment ที่เขาไปเจอกับแฟนคลับท้ายงาน แล้วพี่ฟรีนบอกว่าเอารางวัลให้ทุกคนแบบ
อ๋อ
touch อะให้
อ่
อ่
ทุกคนจับแล้วก็เอาดอก
า
า
ไม้ให้ทุกคนแบบได้สัมผัส
ใช่
moment นั้นมันคือยังไงไง
มาคือเราทำทุกปีที่ผ่านมาเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่รางวัลของเรา
อืม ใช่
มันคือรางวัลของทุกคนจริงๆเพราะว่าทุกคนคือตั้งใจในการแบบว่า
เป็นของทุกคน
มันมันเหมือนการมอบความรักให้กันอีกหนึ่ง
อืม
ครับ
รูปแบบอะแต่ซึ่งซึ่งทุกทุกอย่างที่ที่เขาให้ให้เราอะเราก็รับรับรู้ได้หมดแต่อันนี้มันแบบว่า
อืม
มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจละกันสำหรับพวกเรา
ครับ
ใช
สองคนที่แบบ
่ใช่ค่ะ
ครับ
ทำงานด้วยกันทุกวันมีงานต่อต่อไปให้ให้พวกเขาได้รับชมก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆค่ะ
อืม